ทำไมฉันเปลี่ยวเหลือเกิน
มันเห็นอะไรควงๆอยู่เดินไปเมื่อกี้ อืม อืม
ใจเย็นหัวหน้า
โอ้ กี่ตัวพี่
เหลือดม กูตายดมแน่เลย อุ้ยอุ้ยดม ดม โอ้โห โอ้ยใครนะใครนะโอ้โหมาไงเนี่ยโอ้ย